สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง ว่าสิมาหว่านข้าว ว่าสิมาหว่านข้าวมานา มาเบิงมาเบิงงานนาบัดทีนี้ มันหกหลาย เลยปล่อยแพะ <laughs> ปล่อยแพะลงมางานนาท่านผู้ชม ย่างกี่ไร่ไก่แพะมา มายำให้สักก่อนจักอาทิตย์หนึ่งเนาะ มันจังสิได้สิสิ้นเดือนนะ มันวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง โอ้ยหมอลำเทิ่ง มาเบิ่งหน้าเจ้าของ ความหกของมันท่านผู้ชมมีแต่ป่าหญ้า งานหน้างานนี่ อยู่ข้างสาโคกหนองนา บ่ได้ปล่อยแพะมาลง ล็อกไว้ ให้หญ้างาม บัดที่นี่ว่าสิหว่านเขามาเบิ่งมันมันหกแห้งหลายก็เลยสิเอาแพะมาลงซะก่อน เอาแพะมาลงซะก่อนจักมื้อสองมื้อเนาะ เอามาลงจักมื้อสองมื้อก็แปลนเตือดอกผมว่า แพะมาเห็นป่าหญ้า เพิ่นต้องซ่อนหลาย แพะหกสิบกว่าตัว ของฟาร์มอังสุมาลินฟาร์มแพะครับท่านผู้ชมเบิ่ง เอามาใหม่นำของเก่านำ เต็มเงินหน้าเนี่ยบัดคุณ ที่แต่แพะมันห่อนท่านผู้ชม มันห่อนหลายอย่างเว้น มาเจอเครือนี่เพิ่นสิพากัน พิษกระบูนซะละ เครือบักฮองแหง แต่ว่าคันมันแพะน้อยแพะหนุ่มมันบ่ปานใดแล้วมันแพะไม่รู้อ่อน แพะไม่รู้อ่อนนี่อยากอันตรายอยู่เลยกับเครือใหม่ ช่วงนี้หลายครับท่านผู้ชมแพะ ช่วงนี้หลายเพราะว่า ผมไปซื้อมาอีก ไปซื้อมาใส่กันนะครับ ซื้อมาใส่กันอีกสิบห้าโตว แต่ก่อนก็มี สามสิบสามสิบกว่า บัดนี้ก็ซื้อมาอีก แล้วก็มันออกแม่แพร่ลูกนำแน่ แพร่ลูกออกแม่แพร่ลูกน้ำหลายนะครับช่วงนี้มันก็ กำลังสิเป็นสัตว์แซวกำลังสมแซว มันก็สิไปออกอยู่ช่วงเดือนกันยาบัดทีนี้ กันยาพฤศจิกา แต่สิหลายตัวอีกเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้โอ้ยเดี๋ยวผมยังไปเข้าห่มกันเดี๋ยวสิ จังค่อยสิวาดกล้องมาหาทางแพะอยู่ โอ้ยเข้ามาบางนี่เฮ็ดอันนั้นหลายเฮ็ดเฮ็ดหัวหญ้าหลาย เฮ็ดบางหญ้าเฮ็ดหัวหญ้าผู้เฒ่าโบราณนี่นะ เกิดมันแรงช่วงนี้มันแรงแรง แห้งก็แห้งฮ้อนก็ฮ้อน ธรรมดาหมองนี่ที่ที่ผมเคยลงอ่า YouTube ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแต่ก่อนมันเป็นป่ากกปอเทืองนะท่านผู้ชม ผมเอาปอเทืองมาหว่าน หว่านไว้พี่น้อง ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นกลายไปเพิ่นก็จอดรถลงมาถ่ายรูปบัดทีนี้ ผมก็เลยล็อกไว้ล็อกไว้ว่าให้หญ้าเกิดได้หลายผม เอาปุ๋ยยูเรียมาหว่านถิ่มไว้ตั้งแต่มันยังบ่มีมีหญ้าปุ๋ยยูเรียมาหว่านหว่านให้หญ้าเกิด พอให้รอรอให้หญ้าเกิดพอได้แพะได้กิน ผมคิดว่ามันก็สิเป็นป่าหญ้าให้แพะกินอยู่นี่ประมาณ หลายมื้ออยู่นะครับ อาจจะหลายวัน แต่ว่า ใส่ไฟล้อมเอาแพะบ่ทันเคยถือไฟมันแบบ แล่นมาแล้วรอดลวดแซวบ่ทนเลยสิป้องออกมาท่านผู้ชม ไฟงัวนะไฟมันแป๊ดแป๊ดนั่น ตัวนี้น้อยมันแล่นมามันฮู้จักว่าก็รอดปิดไปรวดเนี่ยแพะมันบ่เคยเคยพ้อฟืนพ้อไฟเนาะแมวก็แล่นนำก้นติหลวด ไปลัดออกมา ลัดออกมาพะย้านในบัดนี้ย้านบ่กล้าฮอดออกใช่ไหมโอ้ยเนาะ ตะหัวคือหยัง มาเบิ่งแพะย้านไฟนะ แต่ว่าลางตัวมันนั้นถือซอดแล้วมันก็ย้าน มันก็ย้านก็บ่มาใกล้นะครับ โคกหนองนา ฟาร์มแพะอังสุมารินก็อยู่ติดกับทางดำ รถมันก็อาจสิแล่นผ่านไปผ่านมาหลาย อยู่ติดกับทาง ลาดยางนะครับทาง จาก ทางจากบ้านหนองเงินห้อยสิไปบ้านนากระแซงนะครับ จากบ้านหนองเงินห้อยจะไปบ้านนากระแซงก็ไปตำบลนากระแซงแล้วมันก็สิเป็นทางลาดยาง พี่น้องคือจากมาเบิ่งแพะอยู่ฟาร์มอังสุมารินฟาร์มแพะก็สามารถสิมา เบิ่งได้สบายสบายขี้ตมบ่ถือรถดอกท่านผู้ชม ออกจากบ้านหนองเงินห้อยสิไปบ้านนากระแซงกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับที่มีป้ายติดบักใหญ่เปิดเจออยู่นี่ล่ะ อังสุมารินฟาร์มแพะพี่น้องผู้ใดคือจากย่างมาเบิ่งคือจะขี่รถมาเบิ่ง ก็มาแวะเบิ่งได้นะครับ แต่ว่าขันมาวันธรรมดานี่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ นี่แต่ว่าขันมา มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ลางเทื่อก็อาจสิเห็นเพิ่นผู้เจ้าของฟาร์มเพิ่นแต่ว่า คือพ่อใหญ่เสถียรก่อนคำหมอลำเทิงนี่ก็อยู่นี่ล่ะบ่ไปไสดอกอยู่นำแพะ อยู่เฝ้าแพะแน่เฝ้าเนาะโคกหนองนาแน่หาตัดหญ้าตัดหยูอยู่ โคกหนองนาโอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาทางโน้นนี่ก่อนท่านผู้ชม อันนี้เฮ็ดทางไว้ ตามจริงแล้ว ผมเสียดป้องนี่เขามานี่เอาเสามารัดไว้แล้วก็ ล้อมไว้เดี๋ยวผมเสียดเป็นทางเขามาโคกหนองนา มันจะเป็นทางเขาทางออกนะครับ เขาทางหนึ่งออกทางหนึ่งได้เขาทางหนึ่งออกหนึ่งได้นะครับ นี่คือโคกหนองนาแต่นี่มันก็ยังหกอยู่ เพราะว่าผมตัดหญ้าเพราะนั่นนี่โคกหนองนา พี่น้องผู้เคยเบิ่งคลิป หมอลำเทิงก็อาจจะเคยเห็นอยู่ดอก บาง บางคลิปเบิ่ง ก็เป็นเอิดเติดดีเพราะว่าช่วงผมตัดหญ้าแล้วแต่ว่าบางคลิปเบิ่งก็โหกหก ต้นไม้ก็บ่ทันงามท่านผู้ชมพวกน้องนานั่น อ่ากกกล้วยกกอ้อยกกบักพร้าวกกบักม่วงกก บักยม อ่า บักอิหยังล่ะเนี่ยมันปลูกไว้ ก็สิมีกกบัก ลำไยกกบักเงาะกกบักทุเรียน ปลูกไปซะละเนาะ ปลูกไป เออก็มาประกอบกันครับ เฮ็ดฟาร์มเลี้ยงแพะบัดนี้ พี่น้องผู้ลางคนว่า คือเลี้ยงไว้หลายแต่คือบ่ขายผมขายอยู่เด้ผมก็ขายเรื่อยแต่ว่ามันก็ออกมาเรื่อย แล้วก็ผมไปเห็นอยู่หม่องเขาเจ้า อยากขาย ผมก็ซื้อมานะครับ อยากซื้อมาพี่น้องคืออยากเลี้ยงก็มาซื้อนำผมต่อก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ เอามาขายให้พี่น้องได้ซื้อได้หากันมันเป็นลูกผสมเด้อแพะผมบ่บ่ บ่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมี เป็นลูกผสม เอ่อบ่ผสมซาแนน บ่ผสม จักสิว่าอิหยังแหน่เนาะ เออเพราะว่า ช่วงก่อนนั่น ซาแนว เพิ่นนั่นได้พ่อพันธุ์มันมาสมไว้มันก็ออกลูกมาเป็นจังซั่นนะเพิ่นอาศัยว่าเป็นเป็นพันธุ์นมนะท่านผู้ชม มันเป็นแพะแพะ ที่เขารีดนม บ้านพันธุ์บอนี่เป็นแพะเนื้อเอามาสมกันมันก็ ออกมาก็ เป็นเป็นหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่ามันก็ดีอยู่แล้วก็มีมีแกะนำ มีแกะด้วย แต่ว่า เขาเลี้ยงไว้แนวนี้มันก็ดีดอก มันดีนำ ยาม เอ่อมันใหญ่เป็นบ่าววิทย์สามเดือนนี่ถือว่าเป็นบ่าวนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นบ่าวแล้วเราก็สามารถสิขายได้มันปลานมมันยานมขายได้ ถ้าว่ามันเป็นตัวแม่นี่ก็ เป็นช่วงสิแพงไว้แน่เอาไว้ให้เป็นแม่พันธุ์ เอาไว้ให้มันเป็นแม่พันธุ์มันเป็นตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้นี่ก็จัดขายจัดขายไปเลย เอ่อยานมสามเดือนจัดขายออกไปนะครับ เอ่อจัดขายออกไปเขาเจ้าก็เอาไปขุนขุนแล้วเขาเจ้าก็ไปส่ง ไปหลายประเทศละนะครับ เพราะว่าเฒ่าแก่มันมาซื้อนำแล้วก็ เขาเจ้ามาซื้อเทื่อละหลายบัดนี้ที่นี่ อยู่นี่ตอนนี้ช่วงนี้นะครับผมก็พยายาม โละออกไปนำนะครับแม่ใดมันอายุหลายแล้วนะครับ ผมเลี้ยงแพะอยู่นี่ผมก็เลี้ยงไว้อยู่ประมาณจัก จักสามปีสี่ปีก็โละออกไปนำ คันเฮาเอาไว้โดนหลายก็มันก็เฒ่าไปนำถ้าลูกถ้าแม่มันเฒ่าแล้วลูกมันก็บ่ค่อยงามนะครับ ลูกก็เป็นท้องอ่องป่องแองแป้งเป็นออดทอดแอดแฮดแบบแบบลูกงัวลูกควายบ้านเฮานี่แหละท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าเฮา เฮาเลี้ยงคันแม่มันเฒ่าแล้วลูกมันก็มันก็ให้ลูกบ่งามนำลูกมันก็เป็นกระจ้องกระแจ้ง เฮาก็พยายาม เอาตั้งแต่แม่หนุ่มๆกำลังหลายๆไว้นะครับเอาแม่หนุ่มๆกำลังหลายๆ แม่มีแห้งมีแห้งนั่นล่ะเอาเฮาก็เตรียมไว้ สมบูรณ์สมบูรณ์เฮาก็พยายามเอาไว้ แม่ได้พอโละมันก็โละออกไปนำเดี๋ยวนี้สิมีแม่โละอยู่ประมาณหกตัว ห้าหกตัวนี่แหละท่านผู้ชม ถ้าผมขายเป็นตัวนี่ราคาบ่แพงเลยพี่น้อง นะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วคือ เอ่อ คืออยากได้ ไปเฮ็ดเป็นอาหารก็ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่ผมก็ ชวนหมู่มา เฮ็ดอยู่เรื่อย โอ้ยอาจสิมีเสียงลมวืดๆเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเพราะว่า มันลมแห้งในช่วงนี้ เสียงลมแรงมากปืดปืดอยู่นะครับ พี่น้องคิดอยากเลี้ยงก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องมาปรึกษาหารือกันมาคุยกันมาเว้ากัน เพราะว่าเราสามารถสิแนะนำพี่น้องได้เพราะว่าเราก็เลี้ยงมา หลายปีนะครับ เราเลี้ยงมาหลายปี เพราะว่าการเลี้ยงแพะนี่ สิให้ได้กำไรหลายคือเลี้ยงงัวมันก็ก็ยากอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าแพะมันราคามันบ่แพงเนาะ ราคาแพะก็บักเถิกน้อยมันสิราคาจักบาทซื้อไปกันไป ขายกินว่าสิก็ตัวละพันกว่าบาท สองพัน นะครับ มันบ่คืองัวงัวมันบ่มีแล้วตัวละพันกว่าบาท สองพัน เนาะ อย่างที่ไรก็หมื่นขึ้นนะครับเลี้ยงงัวก็ได้ แต่ว่าเลี้ยงแพะนี่ขายสามตัวสี่ตัวห้าตัวพู้นแหล้วจังสิพอหมื่นลงเทื่อก็ได้ แต่ว่าลางคนมันก็มาถามผมอยู่ดอกพ่อใหญ่เสถียรนั่น เห็นแพะหลายๆขายได้เทื่อละหลายไหนได้เทื่อเทื่อแสนสองแสนบ่พุ่นน่ะโอ้ยมันก็บ่ได้ปานนั้นแหละเนาะ บางเทื่อผมขายสี่ตัวห้าตัวก็บ่ได้พอหมื่นลางเทื่อก็ได้ แล้วมันออกลูกว่ามันลูกไก่ลางเทื่อมันออกสามตัวลางเทื่อก็ออกสี่ตัว ห้าเดือนมันม่านห้าเดือนมันก็ออก ห้าเดือนมันมัน มันม่านห้าเดือนออกมันออกลูกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่ มันก็ เป็นสัตว์มันก็ เสื่องอีกนะครับ เสื่องอีกก็ มันก็มีท้องว่างอยู่ประมาณเดือนเดียวมันก็มีลูกอีกห้าเดือนอีกมันก็เสื่องอีกเออมันก็ออกลูกอีกก็เสื่องอีกซ้ำนั่น เพราะว่าแม่หนึ่งมันออกลูกอยู่ ปีหนึ่งก็อยู่ประมาณสองเทื่อ ปัจจุบันนี้ คันคือเขาเลี้ยงงัวมาคันคันบ่เป็นปีสองปีแล้วคันเป็นงัวใหญ่เนี่ยก็เป็นสองปีสามปีจึงสิได้ลูกอีกตัวหนึ่งเนาะ วันนั้นแพ้ปีหนึ่งคันมันออกสามตัวก็ปีหนึ่งก็ได้ลูกหกตัว ผมสิบอกให้ฟังว่า ผมซื้อแพะมาเลี้ยงเก้าตัวท่านผู้ชม ผมซื้อมาเลี้ยงเก้าตัวทีแรก เริ่มต้นได้เก้าตัว ผมมีเงินอยู่หกหมื่น ไปขอซื้อนำเขาเจ้ามาอันนี้ผมยอมรับว่าผมซื้อแพง ตัวหนึ่งมันก็ตกไปตัวละแปดพันก็มีตัวละหมื่นก็มีเพราะว่าผมอยากเลี้ยงแห้งเพิ่นเพิ่นอยากขายผมก็ ซื้อให้เพิ่นเลยนะครับ แต่ว่าของผมบ่มีดอกราคาหมื่นครับท่านผู้ชมตัวละหมื่นบ่มีผมบ่ขายปานนั้นนะครับ ถือกว่านั้นเป็นเครื่องผุ่นนะครับ เป็นหยังคือขายถูกแต่ว่าผมอยากให้พี่น้องเลี้ยงนำผม คันมีหมู่หลายมันก็ดีตอนก็ได้ปรึกษากันแต่ว่าอยู่บ้านหนองเงินห้อยมีอยู่สองฟาร์มคู่มื้อนี้ มีของสเวนฟาร์มนะของเพิ่นก็แพะหลายคือกัน ก็มาของอังสุมารินฟาร์มแพะนี่ก็ ก็มันก็หลายคือกัน หลายก็บ่ถึงขั้นว่าหลายแฮงดอกซ้ำนี่ ผู้ฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นก็สามร้อย สี่ร้อยตัวเพิ่นก็เลี้ยงกันอยู่นะครับที่ผมมันบ่หลายผมก็เลยบ่ บ่อยากเอาไว้หลายท่านผู้ชม มีนาอยู่สิบห้าไร่ผมสิบอกให้ฟัง มีนาอยู่สิบห้าไร่ผมผมจงออกไป เลี้ยงแพะนี่ก็ประมาณห้าไร่ บัดนี้เฮ็ดโคกหนองนาไปมันก็จักไปเท่าไหร่ล่ะประมาณ สามสี่ ไร่นี่นะครับ บัดมันก็เหลือม้วนเหลือนะผมก็พอได้มาหว่านข้าวหว่านน้ำพอได้กินกัน ยังพอได้กิน อาจสิเลี้ยงแพะซื้อแต่ข้าวหลายมันก็คุ้มอยู่ดอกแต่ว่าก็เฮ็ดนาไปนำแหน่มันสิบ่มีเวียกเฮ็ดให้หลายเนาะ มื้อใดก็สิอยู่แต่นำแพะอยู่นำแพะเลี้ยงแต่แพะเลี้ยงแต่แพะนาก็บ่ได้เฮ็ดมันก็ ผมก็เลยจงไว้โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องลมวือๆมันอาจสิมีเสียงลงพืดพืดนะครับ รถก็หลายหลายแล่นไปแล่นมา แล่นผ่านไปผ่านมารถก็ได้ จังว่าผมอยาก อยากให้พี่น้อง ได้มีโอกาส คันผู้ที่บ่หลายคัน นาบ่มีจังซี่นะครับมีเดินบ้านจักเล็กจักน้อยเราก็สามารถสิเลี้ยงได้แต่ว่า คันเรื่องเลี้ยงแบบ เอาไว้โรงเรียนนั่นมันก็เราก็ได้ลงทุน อันนี้ผมสิเว้าให้ฟังเลยว่า บางครั้งผมมีเงินผมก็ซื้อห้ำ ซื้อห้ำลงสีเพิ่นนั่นเอามาให้มันกินคันบางเทื่อบางทีมันบ่มี เงินสิซื้อห้ำผมก็บ่ซื้อหัวมันแหล้วก็ปล่อยมันกินหญ้าอยู่ บ่นำแพะนั่นบ่ บ้านใด มันเป็นบ้านที่เพิ่นออกไปนอนนาหลายๆ เดินบ้านเพิ่นก็บักกะถินเกิดแน่หญ้าเกิดแน่ไปตัดโลดนะครับ เอ่อผู้เจ้าของดินเจ้าของสวนนั่น เพิ่นก็อยากให้สวนเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นก็อยากให้เรือนอันวางดินเพิ่นเปลี่ยนอยู่ดอกนะครับ คิดว่าผมเลี้ยงนี่ ผมเลี้ยงแพะนี่หลายๆตัวนี่ ยามมื้อเช้าลุกขึ้นล้างหน้าแปรงฟันแล้วผมก็สิขี่รถเข้าไปในบ้าน บ่อึดแต่ผู้สิควักอยากให้ตัดหญ้าในสวน ตั้งแต่ผู้ลางคนมีงัวอยู่หญ้ามันแก่มันเหลืองเพิ่นบ่อยากเอา แพะนี่มันบ่ได้ กินบ่เลือกเด้ท่านผู้ชมมันบ่คืองัวเด้ พวกหญ้าเป็นเครือหญ้าหวายพวกหญ้า แพทย์หญ้าหยังกันแบบเฮาไปไหว้ครูนะท่านผู้ชม ที่มันเกิดมาเป็นป่าเป็นป่าเป็นป่ามันแห้งแน่เป็นแน่เปียกเปียกแน่ซุ่มแน่ผมตัดตัดตัดมาเลยหุบมา จักหญ้าแห้งหญ้าเปียกแล้วบ่ฮู้ ล่าวใส่เบิดบ่เหลือ ต้นไม้ต้นตอกมันอยู่นำเฮือนนำซานบ่ว่าสิเป็นกกบักหมี่กกบักม่วง เออบ่ว่าสิเป็นต้นกฐินตัดใส่รถถิ่มมาเลยโยนให้กินบ่เหลือนะครับ เพิ่นนี่ บอกง่ายๆว่า ขอให้เป็นพืชสีเหลืองมันบ่มักแต่กกแก่นคูนเท่านั้นแหละกกแก่นคูนนี่มันสิเอามาให้หลายปานใดก็บ่กิน กกแก่นคูนนี่บ่กินดอก สิเว้าหยังตั้งแต่อั่น หน้าผมนี่กกขี้เหล็กเอ้ยกกหยังเกาะ กกไอ้ยูคา ต้นยูคายูคาลิปตัสเนี่ย ผมตัดไอ้ต้นใหญ่มันออกมาเผาถ่านยังแต่เหงายังแต่อันนี้มัน โอ้ย มันได้หุ้มใส่บ่เกิดขึ้นมาตัวใดก็กินเกิดมาจนเหลือแต่ตอจัง เอ้า ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้มาก็โดนพอสมควรเนาะฟังเทิงเสียงเว้าฟังอันนี้ มื้อนี้ผม มาเว้าเรื่องแพะแล้วก็เว้าลมๆแล้งๆเพื่อนำพี่น้องให้พี่น้องได้ฟังกันก็ แม้จะได้ก็คิดอยากเลี้ยงแพะก็ แวะเข้ามาอังสุมาลินฟาร์มแพะนะครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มาก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงแต่ว่าก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหมอลำเทิงนะครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม ให้หมอลำเทิง หาแนวดีๆหาแนวงามๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคือยืนเบิ่งอยู่ไกลเอาคือยืนถ่ายอยู่ไกลแต่เพิ่นสิว่าเลยลางคนเนาะมันร้อน ผมมายืนห่ม ยืนอยู่ห่มกระเดานะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องนอนหลับได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นได้เงินแสน แบนมือไปได้แก้วคาล้านพี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ให้มีเงินเต็มถุงให้มีข้าวเต็มเล้าให้มีอยู่มีกินอย่าทุกข์อย่ายากอย่าจน ร่ำร่ำรวยรวยสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องด้วยความปรารถนาดีจาก ช่องหมอลำเทิงครับพี่น้องสวัสดีครับ